ย้ายคนไข้กลับไปที่ห้อง ไอ ซี ยู เดี๋ยวนี้
ขอโทษนะครับหมอปลา แต่ผมอะ รับคำสั่งแค่ท่านผอ.คนเดียวเท่านั้น
ถ้าคุณไม่ย้าย ผมก็จะย้ายเอง
ไม่ได้นะครับ
ปล่อยผม
เข้าไม่ได้ครับ
ฉันเป็นภรรยาคุณปาตามคุณปามา
เข้าไม่ได้ครับ
ฉันตามคุณปามาจริงๆนะ ฉันขอเข้าไปตามสามีแป๊บเดียวเองแค่ห้านาทีอะ
เข้าไม่ได้ครับ
สองนาทีก็ได้
สองนาทีก็ไม่ได้ครับ
คุณพูดเป็นคำเดียวหรือไงอะ
เข้าไม่ได้ครับ
ปล่อยปล่อยผมครับ ปล่อยผม ย้ายคนไข้ลงไปห้อง ไอ ซี ยู ไม่งั้นผมจะโทรแจ้งตำรวจ ไม่ย้ายใช่ไหม ได้
ใครก็ย้ายคนไข้ไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น เพราะสามีคนไข้เซ็นใบอนุญาตให้ใช้สเต็มเทคในการรักษาแล้ว
ใช้ในการรักษา นี่มันคือการทดลองชัดๆ
การค้นพบทางการแพทย์ มันต้องมีการเสียสละ
พ่ออย่าเอาเรื่องนี้มาอ้างเลยดีกว่า พ่อทำเพื่อใครก็รู้อยู่
ออกไปก่อน คนที่ฉันทุ่มเทมาทั้งชีวิตเพื่อการรักษา มันก็คือครอบครัวแก เอมออนอยู่รอดมาได้เพราะเครื่องช่วยหายใจ ถ้าถอดเครื่องซะมันก็จบ แล้วจะปล่อยให้เธอตายเปล่าทำไม ให้โอกาสเขาได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
แล้วคนของเราที่นอนนิทราอยู่ ก็ไม่ต่างอะไรจากคุณเอมออน ถอดเครื่องช่วยหายใจ ก็จบเหมือนกัน
ไม่เหมือน คนของเรายังมีความหวัง เพราะมีฉันที่ไม่ยอมแพ้ ถ้าไม่ช่วยก็อย่ามาขวาง ห้ามแกขึ้นมาบนชั้นนี้อีกเด็ดขาดออกไป